โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ไปแล้วครับดึง นี่ครับ พี่น้อง ใส่สวยๆอยู่ครับ อยู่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 โอ้ใส่งามอยู่ ใส่สวยใส่สวยใส่สวยอู้อู้ อู้ ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้องนี่ตัวปลาครับนี่ ท่านนี่ตัวมัน
โอ้สวยอยู่
ใส่สวยครับ
โอ้
โอ้ยได้ปนอยู่ครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะรุ่นเดียวกันมาเลย นี่ โอ้ โอ้ ใส่สวยอีกหนึ่ง สวัสดีครับผมพันเต่าหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองปายสุหมองสุบอนกันแล้วกันครับผม หลังจากห่างหายไปสองเดือนกว่าเนาะครับพี่น้อง พอดีช่วงเล็กน้อยปิดเทอมเฮา เล็งขายของบ่ได้มา หาอยู่หากินบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับผม มื้อนี้พอดีฝนตกลิ้นครับบ่ได้ออกขายของ กับพาพี่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับผม มื้อนี้ พาพี่พี่น้องมาใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับแต่ว่ามื้อนี้ใส่เหยื่อปลาหมึกแห้งครับพี่น้อง หอยมันน่าจะหายากครับเพราะว่าน้ำมันแห้งๆนกมันกินหมดครับ วันนี้ก็มากับทีมงานคือเก่าครับผม
สวัสดีครับพานเฟียครับผม
ครับวันนี้มากับ
หากินละทง
มากับพานเฟียกับ สอนกครับพี่น้อง เอา
สอง
มาหอดแล้วก็บ่ต้องรอระยะห่างครับผม
ลุย
ลุยเลยครับผม พี่น้อง
นั่นหาครับพูดหาอย่างนี้
ซื้อปลาหมึกมาแปดสิบบาทพี่น้องรุ่นว่าสิคุ้มค่าปลาหมึกบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ก่อนเฮาสิใส่เฮาก็ต้องตัดเป็นชิ้นๆก่อนนะครับพี่น้อง เป็นการใส่ ง่ายๆนะครับ อืม
หยุด
นี่ใส่เบ็ดประมาณห้าสิบหกสิบหลังนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับตัดแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับ
ไปบุรีรัมย์
อืม
ไปบุรีรัมย์มาเลยไป
เราไปลุยกันเลยครับผม ที่การใส่กันง่ายๆครับเหยื่อปลาหมึกครับพี่น้อง อืม ใส่ง่ายแห้งครับเหยื่อปลาหมึก เสียบ กดไว้เลยครับ นี่เดี๋ยวปลาหมึกก็ถึงน้ำมันก็สิตึงเงี้ยนะครับ จุ่มลงไปเลยครับพี่น้อง ง่ายๆเลยครับ เราก็ต้องพันโฟมไว้นะครับเพื่อมันหลากนี้ครับ สองสามรอบครับนี่ ประมาณนี้ครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ พยายามเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับสิได้บ่ลืมครับ เอา ไปครับ หลังจากที่เฮาห่างหายเหยื่อปลาหมึกไปโดนเนาะครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ใส่เหยื่อปลาหมึกเลยครับเพราะว่าหอยมันหลายช่วงนั้น ก็เลยได้ใส่เหยื่อหอยครับมันใส่ มันหาง่ายนะครับบ่ต้องซื้อนำ วันนี้กลับมาลองเหยื่อปลาหมึกอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่าหอยมันหายากครับผม บรรยากาศกับฝนมืดตึ๊บมาแล้วครับคุณ สิมันประมาณจังไรก็รอลุ้นรอติดตามมันครับผม ครับตอนนี้เราก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง อีกจักชั่วโมงหนึ่งจังค่อยมายามครับผม ให้เวลาปลากินเหยื่อจักหน่อยนะครับ รอลุ้นรอติดตามมึงครับพี่น้อง ว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ ไฟแรกของฤดูกาลครับ เอาผมจะคอยมาลุ้นกันตอนยามครับ ครับตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่พาน้องมายามเบ็ดครับผม หลังจากที่ใส่ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับเหยื่อปลาหมึก สิมีแต้มมีตัวให้พี่น้องเบิ่งครับหลังจากที่เราบ่ได้ใส่ มาโดนแล้วนะครับเหยื่อปลาหมึกนี่ พอดีปีนี้มันหอยมันหายากแห้งครับน้ำขึ้นมาบ่มีหอยเลย
แต่ปีเราพูดไป
อยู่นี่ตัวหลังหนึ่งคือบ่ไปเบิ่งกูไปโหลด ได้เหรอ ใส่เบ็ดเห็นบ่ อ๋อ เห็นบ่ อ๋อคือบ่เห็น เห็นอะไรเห็นบ่เพื่อ เห็นบ่
เลิกบ่ทางไหนเลิกบ่
อ๋อบ่เห็นนะ
เดี๋ยวเอามา
เออลืม หลังแรกครับผม หลังแรกแหกมานครับนี่สาย สายสายตึงอยู่ครับพี่น้อง ปลามันสิเข้ามาว่างไข่นะครับพี่น้อง ปลาเข้ามาอยู่ใน ปลาหญ้าแบบนี้แหละ เสียงมันบ่อนแน่อยู่ครับพี่น้อง อู้อู้อู้ อู้อู้ไปแล้วครับดึงคุณ คุณดึงคุณ พี่ นี่ครับ พี่น้อง ใส่สวยๆอยู่ครับ ใส่งามๆนี่แหละ แต้มแรกแหกนั้นครับผมหลังแรก
ไว้ไว้
เอาละครับผมนี่
บ่มีหรอ
เอากันไก่กันไก่นี่นี่ตัด
ไป
นี่กันไก่นี่ เรียบร้อยครับผม ครับรุ่นหลังนี้ครับผม สายตึงครับพี่น้อง เห็นบ่ พี่มันดึงมาพี่ พี่มันดึงมาพี่
ตกหลวงครับ
พี่มันดึงมาพี่อยู่บ่ โอ้โหอยู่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 
อย่าลำโลกอ่ะลำโลก
ตกใจหมด
อย่าเลยบอก
เอออยู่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 โอ้ใส่งามอยู่ ใส่สวยใส่สวยใส่สวยอู้อู้ อู้ ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้องตัวปลาครับนี่
กดได้บ่
ฮะ
กดได้บ่
แก่วะ เนี่ยปลาหมึกทำงานแล้วเด้อพี่น้อง เอาจับปลาไปเลย เออทุ่งเชียวเดี๋ยว
ได้บ่
ครับแต้มที่สองครับ ห้องผิดพลาดครับมื้อนี้พี่น้องเอาใส่เลิกโพดปลามันขึ้นไปอยู่ตื้นๆครับผมบ่อนอยู่ในป่าผม เดี๋ยวไฟหน้าแก่ตัวไหมครับไฟนี้เขาบ่ได้เตรียมความพร้อมครับเบ็ดเก่ามาหน่อยเดียว ลองมาเช็คเมืองไหนซื้อนะครับพี่น้อง อืม
กินเลยบ่
เลิกอยู่
เดี๋ยวอยู่ไหน
เลิกกัน ใส่ถุงเลย เสียเวลาปลด เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ
ใจปะ เข่งเข่งเข่ง
รุ่นหลังนี้ก็ผ่านเฟียครับผม
ไอ้เข่ง
สายตึงอยู่ครับ รุ่นเบิ้งครับพี่น้อง นี่เขาเขาผ่าเองครับนี่เขาใส่น้ำเลิกเพื่อครับพี่น้อง ทางตื้นมันกับน้ำมันก็พ่อจะแจ๊นี่มันก็พ่อกระเทือนพอเนาะ อีกน้ำขึ้นอีกจักน้อยพอดีเลยครับใส่ตื้นๆนะตามปลาปลาเขาอยู่ในปลา
โอ้ตุยตุย
ฮะ
ตุย
ตุยแล้ว
อืม
ไป งัดขึ้นมาโชว์พี่โชว์น้องมั้ง อู้
บอลอยู่ตื่น
เสียงบอลอยู่ไหม โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มันพันหญ้าแล้วมันขึ้นหายใจว่าไรครับเรียบร้อยแล้วครับ
รอย่า
ใส่ใส่ใส่ปลาเค็มครับนี่
เออ
ล่างทอดแซ่บๆนี่แหละ
เดี๋ยวไว้นี่แหละ
ปลาหนามไหมเอา ส่วนหลังต่อไปแล้วกันครับ
ลงแล้ว
ครับรุ่นหลังนี่ครับพี่น้อง สายตึงเลยครับมัดใส่ครับ เอต้นไม้ไว้ครับนี่ต้นไม้ตาย เบิ่งครับสายตึงเลยพี่น้อง
อู้เตะโต
พี่ดึงมาพี่ ดึงมาพี่ อืม ขั้นพี่ตัวมันนี่
โอ้สวยอยู่
ใส่สวยครับ
โอ้
พ่อได้ปนอยู่ครับพี่น้อง เก็บอีกหนึ่งแต้มครับผม ช่วงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องช่วงท้ายแล้วเบ็ดไก่เสมอแล้วครับ รุ่นครับพี่น้องรุ่น พ่อได้ยินเสียงดินเนาะ ปลามัน ปลาเป็นตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะรุ่นเดียวกันหมดเลย นี่ โอ้ โอ้
อู้อู้
ใส่สวยอีกหนึ่งแต้มครับผม
สวย
มาแต่รุ่นนี้แล้วครับพอแต่ได้ปนอยู่ครับมื้อนี้พี่น้อง ครับตอนนี้เขาก็กู้เบ็ดแล้วแล้วเนาะครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็บ่ค่อยมันปานใดครับผมเดี๋ยวไปเบิ่ง อยู่ข้างเทิงครับ พอแต่ได้ปนอยู่ครับ ไฟแรกนะครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดบ่หลายนะครับมื้อนี้ ถือว่ามาเช็คไม้มา มาลองเบิ่งนํครับ หลังจากที่ห่างหายไปโดนครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม ปลาหาแต้มครับเบ็ดใส่ประมาณหกสิบลังนี่แหละพี่น้อง พอดีเบ็ดเก่าเฮามันชำรุดหมดแล้วนะครับบ่ได้เฮ็ดใหม่บ่ได้เตรียมพร้อมอิหยังเลยครับ มาว่าสิมาเบิ่งน้ำมาหาเก็บผักตามซื่อๆก็เลยเอาเบ็ดมานำครับ พอได้ตามปนอยู่เด้อพี่น้องนี่กับใส่ดีๆก็อาจจะได้หลายกว่านี้อยู่ครับใส่ตามอุ้มน้ำมัน มาทันหอดอุ้มบันไดครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่ง ให้พานเต่าแล้วก็ทีมงานนำแน่กันแล้วกันครับผม เข้ามาแล้วขอให้ลำลำเรื่อยๆสุขภาพแข็งแรงสุขุทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ผมพานเต่าหากินเลาะทุ่งแล้วก็ทีมงานขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลองติดตาม